ขบวนรถบุษบกที่ประดับตกแต่งไปด้วยหยวกจากต้นกล้วยตานีที่มีความประณีตงดงามเคลื่อนขบวนเชิญอัฐิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษไปยังอาคารเฉลิมพระบารมีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะเพื่อประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมอัฐิเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากจัดกิจกรรมพาป๋าหลบบ้านที่จังหวัดสงขลา มีพระราชวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาและเจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และร่วมสวดพระอภิธรรมก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เคารพอัฐิในวันนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 2 ทุ่มค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมเดินวิ่งพาป๋าหลบบ้านเคลื่อนขบวนอัฐิไปยังสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมนะคะโดยแบ่งเป็น3ขบวนได้แก่จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จากบ้านศรัทธาและจากวัดแหลมพ้อซึ่งจะมีการสวดพระอภิธรรมอัฐิช่วงเย็นของวันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2565 พร้อมกับการแสดงการจุดพลุเพื่อเชิดชูเกียรติณสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมทุกค่ำคืน และวันที่ 26 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นมีกำหนดการเดินทางเป็นประธานในพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ณสวนประวัติศาสตร์พร้อมกับวางศิลาฤกษ์อาคารเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน จากนั้นจะไปเปิดศูนย์ผ่าตัดหัวใจ 99 ปีที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์และช่วงบ่ายจะเดินทางไปเยี่ยมและมอบสิ่งของให้กับผู้ป่วยยากไร้และญาติของผู้ป่วยที่อาคารเย็นศิระภายในวัดโคกนาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ